เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แหม่มขอเป็นตัวแทน BCOSMO ถือโอกาสขอบคุณลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุน และไว้วางใจเลือกผลิตภัณฑ์ของเราตลอด 1 ปีที่ผ่านมา เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอคอนเทนต์สาระดีๆ ในทางด้านสุขภาพ เพื่อให้ทุกท่านได้ตระหนักหันมาใส่ใจสุขภาพและดูแลอย่างถูกวิธีค่ะ เราเต็มใจพร้อมบริการให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาเพื่อให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และเหมาะสมตามความต้องการของผู้ใช้งานค่ะ ในปีพ.ศ. 2564 นี้นะคะ BCOSMO ขออวยพรให้ลูกค้าที่น่ารักและท่านผู้ชมทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมพรปรารถนา มีพลานามัยที่สมบูรณ์ มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆท่านเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ
ปิดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชม BCOSMO มาโดยตลอดนะคะ สามารถร่วมเป็นกำลังใจได้โดยการติชม คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ